สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปที่3นะคะ วันนี้เราจะพามากิน ส้มตำ กุ้งสด กุ้งสดตัวยั่วๆใหญ่ๆเลยนะคะ
จับโปดโลด
ตัวเท่าหน้าเลยดูดิ
เอาอีกแล้ว
ผักก็มีผักหลายนะครับมีผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งหน้าบ้านเฮา ถั่วพูด้วยครับ แล้วก็ ผักอย่างครับ
ปากกาขาว
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวครับ
โอ้ย จะอยู่บ้านไหน
แล้วก็ส้มผักด้วยครับ เฮาสิมาซิมเบิ่งมื้อนี้มันสิแซ่บสมคำล่ำลือเขาบ่ครับ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเลยนะครับ
วันนี้ต้องนั่งก้มหน่อยนะคะ เพราะผัวตัวเตี้ยเมียตัวสูง
จำน้ำนะครับ
นะเก๋ มาโต้ยกันเลยทีเนี้ย
ออกกล่องน้ำมูน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ ให้กินน้ำมูแน่เด้อ มาพี่น้อง
เผ็ดเปรี้ยว กุ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราชิมกุ้งก่อนเลย กุ้งตัวใหญ่มาก
แซ่บอยู่เด้อครับเด้อแซ่บเด้อครับเด้อ
กุ้งเขาก็ไม่คาวเลย เดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้มีช่อง YouTube แล้วนะคะ ให้เข้าไปกดติดตามได้นะคะ เป็นชื่อเดียวกับเพจเลยนะคะ คู่รักพาแซบต้อมแอนกล้วยนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารมื้อกลางวันนะคะ กลางวันอะไรจะบ่าย 2แล้ว เพิ่งจะมากิน
กุ้งตัวใหญ่เลยครับ
วันนี้แบบ ลูกในท้องเรียกร้องค่ะอยากกินส้มตำ ลูกดิ้นบอกว่าแม่อยากกินส้มตำมากเลยค่ะแม่อะไรเงี้ยก็เลยแบบ ให้พ่อจัดมาให้ค่ะ พ่อเลยจัดมาให้ลูก
ช่วงนี้ว่าท่านปากอภัยแล้วครับหิว สำเนียเลยครับ สำเนียเลยเขาท่า สุดยอดเลยครับ
แล้ว
ปูนะคะ โตยเลยค่ะโตย
คำใหญ่หลายขยันเขาเดียวติดคอเลยครับแต่กินทั้งสี่แสบแบบได้อรรถรส ใหญ่ครับจำอีกครับ เป็นข้ามตาตีครับ
ลงแข้งปาก
แซ่บ อุ้ย
ผักดองนะครับแล้ว
ลืมนึกว่าไม่อัด <laughs> บอกไปที่กล้องนึกว่าไม่ได้อัดที่ไหนได้อัดอยู่ <laughs> สมองเบลอร์ โต้ยเลยค่ะคำไม่ใหญ่ อืม
บ่ได้กินโดนแล้วครับแสบอยู่
อืม
จำอีกแล้วครับตาตีเลยข้ามตาตีครับ
จวด
อ่ะเขาเขินจริง
ถ้าคนถามมาแสบบ่แสบอะไรครับซ้ำเลี่ยนล่ะ
เอา เขาว่าเข้าใจ
เขาทา เขาทาเลยครับซ้ำเลี่ยเลยเนี่ย
เขาว่าเข้าใจนะซัมเลียเลียปากยัง
เรียนนิโป้นะ
เออ
กุ้งนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ กดติดตามเพจนะคะ คู่รักพาแซบต้อมแอนกล้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีช่อง YouTube แล้วนะคะ ให้กดเข้าไปที่ ค้นหาที่ คู่รักพาแซบต้อมแอดกล้วยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วคลิปหน้ามีอะไรมาให้กินให้ดูใหม่ก็รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
สุดท้ายครับ